ของคุณสติพลมีอีกอันหนึ่ง บอกว่าทางสายฤาษีนี่เขาก็จะทำจิตให้เป็นอุตุ พีชะได้นะครับ แต่เขากดข่มเอาครับ คนที่ไม่รู้จึงเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์ ฟังอีกที ทางสายฤาษีสายเทวนิยมเนี่ย เขาก็ทำจิตให้เป็นอุตุเป็นพีชะได้นะครับ แต่เขากดข่มเอาครับ คนที่ไม่รู้จึงเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์ ก็ขออธิบายคุณสติพลฟังดีๆนะ ฤาษีไม่มีสิทธิ์ทำธาตุจิตให้เป็นอุตุหรือเป็นพีชะได้ แต่คุณ สติพลนี่ไปเข้าใจว่า ธาตุอุตุนั่นคือ ธาตุหยุด ธาตุสงบ ธาตุหยุดธาตุสงบ และมันก็ยังไม่มันไม่เกิดแล้วที่จริงมันยังเกิดมันยังไงมันก็ไม่เกิดไม่ได้ มันไม่ได้แยกธาตุนั้นให้เป็นธาตุที่มีคุณสมบัติ ที่เป็นอุตุเป็นธาตุดินน้ำไฟลมจริงๆ เทวนิยมไม่มีปัญญา ไม่มีความรู้ไม่มีธาตุรู้ ที่จะแยกจิตเจตสิกรูปนิพพาน หรือแยกเวทนาในเวทนา108ทำลายเคหสิตเวทนาโดยทำลายที่เหตุคือตัณหา ลงไปได้แล้วตัณหาดับจริงๆจิตมันจึงจะเป็นธาตุอุตุ ธาตุจิตในจิตของเราเนี่ยแต่ก่อนไปเป็นชีวิต เป็นมีชีวิตตินทรีย์ อยู่กับที่สิ่งที่เราติดยึด ทีนี้การปฏิบัติธรรมของพระเจ้านั้นรูป28หรืออุปาทายรูป24ก็อ่านจิตปฏิบัติแยกแจกจิตของตนเองเนี่ยในขณะปฏิบัติจริงๆนี่เกิดจริงสัมผัสจริงๆเนี่ย แล้วก็เห็นจิตของเราในขณะนี้มีชีวิตินทรีย์ และชีวิตินทรีย์นี่มีความมีชีวิตของธาตุชีวะ ของจิตตัวสัตว์เดรัจฉานตัวเนี้ยของกิเลสตัวเนี้ยอยู่ จึงสามารถทำให้กิเลสตัวนี้ตาย กิเลสตัวกิเลสตัวสักกายะ กิเลสของตนเนี่ย มันเห็นอยู่หลัดๆแล้วก็มีพลังปัญญา ทำลายคือเผาเลยนะ พลังปัญญานี่คือฌานคือ ฌานนี่แหละเผาจนกระทั่งถึง ปุญญะ ถึงขั้น สำเร็จ ตาย ปุญญะนี่คือกิเลสตายตาย จนกระทั่งปุญญะเป็นตัวตายที่สั่งสมอเนนชาสั่งสมความ สั่งสม ผลสั่งสมผล อนุรักษณาประทานเนี่ย สะสมผลจนมันตายไม่มีสิทธิ์จะเกิดอีกเลย นะ ตายแล้วตายอีกให้ปฏิบัติจนซ้ำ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 ให้รู้ว่ามันตายสนิท ตายด้วยการย้ำซ้ำทำความตายให้มันตายมันจะเกิดอีกอะไรอีกจนไม่เหลือที่จะมีพลังเกิดและสองมีพลังปัญญารู้ว่าไม่เหลือ พลังที่จะเกิดอีกแล้วเด็ดขาด จึงใช้คำว่านิจจังทุวังสัสสตังอวิปริณามธรรมังอสังหิลังอสังกุปปัง ซ้ำซ้อนไปเลยยืนยันเลยว่านิจจัง ตายอย่างเที่ยงแท้ทุวัง ยั่งยืน สัสสตังตลอดกาล forever อวิปริณามธรรมัง ไม่มีการแปรเปลี่ยนจากที่มันเป็นนี้อีกอสังหิรัง ไม่มีใครจะทำลายประสิทธิภาพความตายสนิทที่ไม่เกิดอีกที่เป็นนิจจังทุวังสัสตังวิปริณามธรรมังนี้อีกเปลี่ยนแปลงอันนี้อีกไม่ได้เลยอสังหิรังไม่มีอะไรจะมาทำลายความเป็นเช่นนี้ได้อีกแล้ว สำหรับตัวตายของกิเลสตัวนี้อสังกุปปังไม่มีวันฟื้น ไม่กลับกำเริบ ตายแล้วตายเลยนิรันดร ตายแล้วตายเลยนิรันดร นี่คือสัจจะตัวแท้ตัวจริง ของความจริงและความรู้ที่รู้จักธาตุที่สังขารปรุงแต่งกันและทำให้มันไม่ปรุงแต่งกันเลยเป็นอุตุธาตุ หรือ ให้มันเป็นพีชธาตุอยู่ทั้งที่ทำเป็นอุตุธาตุได้ เราให้มันเป็นพีชธาตุเพื่ออาศัยอยู่เป็นประโยชน์ ก็รู้ตัวที่ไม่เป็นประโยชน์เลยไม่ต้องมาอาศัยไม่ต้องมาเกิดด้วยกันหรืออีกเลยก็ไม่ต้อง ตัวไหนที่ยังอาศัยเพื่อที่จะใช้เป็นประโยชน์ตัวเอง ไม่ต้องใช้แล้ว ก็ไม่ต้องเลย จะเป็นประโยชน์เพื่อผู้อื่นก็ใช้อาศัย ถ้าสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ตัวเองที่จะต้องอาศัยอยู่ดินน้ำไฟลมเป็นต้น ดินน้ำไฟลมที่จะต้องอาศัยเป็น สังขารร่างกายนี่มีธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟกับจิตวิญญาณ สังขารสังเคราะห์ กันอยู่ ก็ใช้ไป ใช้ไปแล้วมันก็จะเสื่อมเป็นธรรมดาถึงเวลาหนึ่งก็จะสูญ สำหรับอาตมานั้นรู้ว่ามันเสื่อม แล้วก็พยายามที่รู้ว่าพลังงานที่ทำให้มัน เกิด เป็นอุปัจจยะ ทำงานที่ไม่พลังงานนี้เป็นพลังงานสร้างความเกิดสร้างความเกิดอาตมาจึง ทำงานอุปัจจยะสร้างตัวตนของอุปัจจยะพลังงานอุปัจจยะนี่ให้มัน เก่งขึ้นให้มันสามารถขึ้นแล้วทำให้สร้าง อุปัจจยะ สังขารร่างกายตัวเองขึ้นไปอีก ถ้าจะให้อาตมาไว้วันอื่นวันนี้คงไม่เหมาะวันนี้ เป็นวันธรรมปี อาตมาจะอธิบายรูป28หรืออุปาทายรูป24ที่จะต้องรู้ธาตุตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะพอมาหทัยรูป แล้วเกิดชีวตินทรีย์หรือชีวิตรูป รูปของชีวะแล้วก็รู้จักพลังงานอินทรีย์คือพลังงานของ ความเป็นชีวิตชีวิตินทรีย์ นี่แหละเราจะต้องรู้ว่าอันนี้แหละ มันจะมีอะไรเป็นอาหาร อาหารที่จะ ให้หล่อเลี้ยงชีวิตินทรีย์เนี่ย ให้มัน ไปได้อีกไปได้อีกไปได้อีก เป็นอาหารหนึ่งอาหารทางกาย อาตมาก็ บอกแล้วอาหารทางกายหรืออาหารทางทั้งหมดเลยคืออาหาร8อ ก็ทำให้มันได้สิ่งนี้ให้สมดุล กับวิญญาณ วิญญาณอาหาร ก็ต้องรู้การทำวิญญาณอาหารจะเป็นตัวประธาน ตัวประธานด้วย ก็ถึงทำได้จริงทั้งรูปและนาม สร้างให้มันมีชีวะต่อไปต่อไปต่อไปไม่ใช่พูดด้วยปากเปล่าพูดเล่นๆแต่มัน รู้จริงเป็นจริงทำจริงมันก็เป็นจริงได้เพราะอาตมาเอาตัวเองเป็นตัวพิสูจน์ นะ เอาตัวเองเป็นตัวพิสูจน์ว่าอาตมาน่ะ มันอยู่ไปถึงขณะนี้หรอมันตายไปแล้ว แต่อาตมารู้จักการสร้างพลังงานอันนี้ให้ รักษาขันธ์ห้านี้ไว้ ได้มาถึง87แล้วก็จะสร้างไปอีกทำไปอีกตั้งตัวเลขไว้ถึง151ก็ลองดู ว่าอาตมาเนี่ยโพธิสัตว์ระดับ7จะทำได้ไหม7ของอาตมาจะทำได้ไหม ก็ลองดูซึ่งมันไม่ได้เก่งเท่าไหร่หรอก7ยังไม่เก่งเท่าไหร่8ก็จะเก่งกว่านี้ใช่ไหม หรือ9แน่นอนก็ต้องเก่งกว่านี้อีกแต่7นี้ก็ไม่เก่งเท่าไหร่แต่จะได้ไหม ซึ่งอาตมามั่นใจว่า มันต้องได้ประมาณหนึ่งแต่จะขนาดไหน อย่าเพิ่งรีบตาย
พ่อท่านครับ ผมเคยสงสัยว่าการทำสัมประสิทธิ์แบบที่พ่อท่านพยายามทำอายุให้ยืนยาวเนี่ย คนอย่างพวกเราลูกๆเนี่ยไม่สามารถทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ยัง
เพราะว่าต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นขึ้นไปเท่านั้นถึงจะทำได้
ใช่ใช่ใช่ต้องเป็นอรหันต์ขึ้นไป
ครับผมเคยตอบอธิบายเขาไปแสดงว่าผมคิดถูก
ถูกต้องถูกต้อง ต้องอรหันต์ขึ้นไปถ้าอรหันต์ขึ้นไปอรหันต์ยังไม่อะไรก็ยัง ไม่ได้หรอกยังไม่รู้เรื่องหรอกต้องศึกษาไว้ดีๆถึงจะรู้จักพลังงานระดับจิตวิญญาณ
ครับผม
ขั้นรูป28ขั้น รูป28นาม5ที่จะปฏิบัติทำใจในใจที่จะมนสิการ ของใจตนเองทำใจในใจของตนเองสร้างใจในใจของตนเองผลิตใจใจของตนเองให้เป็นประธานที่จะมีชีวะ ก็ต้องรู้จุดของชีวิตินทรีย์
ผม
หัตถยรูปเป็นรูป ชีวิตินทรีย์เป็นนามของคู่หนึ่งของเทวะคู่นี้เป็น static กับ dynamic อยู่คู่หนึ่ง
ครับ
หัตถยรูปกับชีวิตินทรีย์ และก็มีเหตุปัจจัยมีอาหารรูปต่อ
คือผมเห็นว่า ลูกๆชาวอโศกเนี่ย มีอิทธิบาทในระดับแค่บวกหรือคูณเท่านั้นไม่สามารถทำเป็นยกกำลังขึ้นไปได้ ก็เลยสัมประสิทธิ์นี้จึงเป็นหน้าที่ของพ่อท่านเท่านั้นที่จะทำก่อน
ก็ต้องอธิบายไว้ไง
นมัสการครับ
โพธิสัตว์หรือว่าผู้ที่จะศึกษาต่อก็จะได้รู้ ต้องให้แผนที่ไว้
ครับผม กราบนมัสการครับ
ต้องให้แผนที่ไว้ต้องให้โครงสร้างต้องให้ทฤษฎีไว้แล้วก็ผู้ที่มีภูมิถึงก็จะทำได้ศึกษาฝึกฝนพิสูจน์เอาเองและคุณจะรู้เองโดยไม่ต้องเชื่อใคร จะรู้เองเชื่อสัจจะอันนี้เองสัจธรรมอันนี้เองโดยไม่ต้องเชื่อใคร สรุปอีกทีหนึ่งคุณสติพล รู้นะว่า เทวนิยมทำไม่ได้ขนาดเป็นสาย อเทวนิยมเป็นอรหันต์อย่างที่พูดไปแล้วเนี่ยอรหันต์ธรรมดายังแยกธาตุพวกนี้ไม่ได้ และเทวนิยมจะมาทำให้เป็นอุตุให้มาเป็นพีชะ ไม่มีทาง ไม่มีทางทำได้เลยมั่วเขาทำไม่เป็นทำไม่ได้ แต่มันดูเหมือนว่า แล้วก็คนเข้าใจไม่ได้ก็ไปเข้าใจเอาเองอย่างคุณสติพลเนี่ยไป เก่งความจริงไป ประมาณเอาว่าโดยมีธาตุดี มีเจตนาดีไปเข้าใจเขาว่าเขาก็น่าจะมีสิ่งที่ดีอันนี้ได้ มันไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้นี่สำนวนของพระพุทธเจ้านะ สำนวนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เพราะเขาจะไม่รู้รายละเอียดของจิตเจตสิกรูปนิพพานอย่างนี้ โดยเฉพาะยิ่งจะไปแยกธาตุถึงรูป28 นามห้าอย่างนี้ไปทำงานไปจัดการจริงๆเนี่ย No way station ไม่มีทางเลยนะอ้าวคุณสติพลก็คงพอจะเข้าใจเพิ่มขึ้น ต่อมาคุณแก้วตะวันพวงบุปผา ชาวอโศกเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชั้นหนึ่ง เห็นตัวอย่างเห็นด้วยนะเห็นด้วยอย่างยิ่งค่ะ นะ คุณแก้วตะวันก็ศึกษาตามไปเรื่อยๆก็เห็นจริงที่อาตมาได้ย้ำว่าชาวอโศกนี่แหละเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชั้นหนึ่ง จนมีพฤติกรรมสังคมของชาวอโศกถึงขั้นสาธารณโภคี เนี่ยชาวอโศกนี่มีพฤติกรรมสังคม เนี่ยชุมชนอย่างชุมชนราชธานีอโศกก็มีสาธารณโภคีไม่ได้เป็นของเล่นของจริง ทุกคนมีไม่ได้สะสมเงินทองไม่มีใครเอารายได้จากการอยู่ในนี้ทำงานอยู่ในนี้แล้วทุกอย่าง โดยเฉพาะกิจการของส่วนกลางนี่เข้าหมดส่วนคุณจะแอบแอบแวบแวบไปทำกิจกรรมส่วนตัวแล้วก็ได้เงินเข้าพกเข้าหอของคุณส่วนตัวนั้น มันก็แอบแฝงแต่ละคนเท่านั้นเอง คนที่เขายังจะมีส่วนตัวก็ยังมีตัวมีตนอยู่เขาก็ทำของเขาไปตามฐานะของความจริงเขา เขาจะเอาไว้มากเอาไว้น้อยอะไรก็เรื่องของเขาจริงๆอ่ะ มันคนที่ไม่มีตัวตนจริงๆแล้วก็อยู่อย่างสาธารณโภคีสบายมากสบม สบมสบายมากปกตปกติธรรมดา ธรรมดา สบมธรรมดาปกตหอหอหายห่วงจอจอจริงๆ เขาก็ทำได้นะ สบายมากสบมธรรมดาปกตหอจจมชยลล
จนจ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มชยลล เขาชอบเล่น ตัวย่อกันไงเราเล่นมาก่อนแล้วไอ้ตัวย่อพวกนี้ แล้วเราก็ไม่เล่นเปรอะประอะไรหรอกเล่นมางี้ก็เล่นมาตั้งนานแล้วเราก็แค่นี้ก็พอแล้วเป็นตัวอย่างว่าแล้วก็เล่นเป็นถ้าจะเล่นตัวย่อ สรุปแล้ว ทำความเข้าใจดีๆคุณสติพลนะ บอกว่าเทวนิยมนั้นเขาทำไม่เป็นหรอกเขาทำไม่ได้เหมือนดูเหมือนว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่เลยนะมันเดา อุตุนิยามพิจนิยามหรืออุตุธาตุพิจธาตุเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา คนจะรู้จักอุตุนิยามพีชนิยามจิตนิยามกรรมนิยามธรรมนิยาม แล้วทำจิตให้เป็นอุตุธาตุพีชธาตุใช้อาศัยหรือไม่อาศัยโดยแยกกายแยกจิตได้ แยกอะไรเป็นความเป็นกาย หรือตอนนี้ไม่ใช่กายแล้วไม่ใช่ธาตุสองไม่ใช่รูปกับนามปรุงแต่งกันอยู่อย่างมีชีวะ แต่เป็นธาตุสองที่ปรุงแต่งกันอยู่ อย่าง ธาตุวัตถุ เป็นดินน้ำไฟลมไม่มีชีวะเลยเรียกว่าอุตุธาตุ ทำได้ แยกได้เรียนตั้งแต่แยกกายแยกจิต ต้องรู้โครงสร้างหรือทฤษฎีกระบวนการของการแยกกายแยกจิต ซึ่งมาศึกษาแล้ว พระพุทธเจ้าต้องให้อุปัชฌาย์นี่สอนการแยกกายแยกจิตรู้จักทฤษฎีรู้จักวิธีแยกให้แก่ลูกศิษย์ก่อนที่จะ ออกไปเลยก่อนที่จะลุกจากการบวชเสร็จเนี่ย ต้องสอนกรรมฐานห้านี่ให้ มูลเรียกว่ามูลกรรมฐาน เพราะมันเป็นหัวใจสำคัญของ การศึกษาเพื่อนิพพานถ้าแยกกายแยกจิตไม่สัมมาทิฏฐิทำไม่เป็น ไม่มีสิทธิ์บรรลุอรหันต์ ไม่มีสิทธิ์เลย นะทุกวันนี้เนี่ยไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ยอุปัชฌาย์ สอนอะไรต่ออะไรกันต่างๆนานา ไม่รู้เรื่อง ขออภัยอุปัชฌาย์อาตมาสองรูป ธรรมยุตรูปหนึ่งมหานิกายรูปหนึ่งเป็นอุปัชฌาย์อาตมาบวชทั้งสองนิกายนะ ขออภัยก็ไม่เคยสอนอาตมาไม่เคยอธิบายอันนี้ให้อาตมาหลอกทั้งสองอุปัชฌาย์ แต่อาตมา มีความรู้อันนี้มาเก่า ของอาตมามาตั้งแต่ปางบันมาแต่ชาติก่อนๆก็มาอธิบายสู่ฟัง ขออภัยนะนี่อาตมาต้องเคารพอุปัชฌาย์อาตมาไม่ได้ไปดูถูกอุปัชฌาย์ คืออุปัชฌาย์ก็แล้วแต่หรือแม้สมัยนี้แต่ละผู้แต่ละคนพระ ภิกษุทุกวันนี้ ยากที่จะเข้าใจเรื่องกายแยกจิตแยกกายแยกจิตแยก กายจิต มูลกรรมฐานห้าเนี่ยผมขนเล็บฟันหนังเนี่ยแล้วก็แยกว่าอะไรเป็นกายอะไรไม่ใช่กาย เมื่อไม่ใช่กายแล้ว เป็น ไม่ใช่กายแล้วแต่ยังเป็นส่วนติดอยู่กับตัว เช่นเล็บมันยาวไปแล้วเนี่ย มันไม่ใช่กายแล้วแต่มันไม่มี เวทนา มันไม่เป็นมันเป็นพีชะเท่านั้นมันไม่ใช่เป็นจิตนิยามแล้วอย่างนี้เป็นต้นเป็นแต่พีชะ ไม่เจ็บเล็บผมขนเล็บฟันหนังส่วนที่มันเป็น พีชะนั้นเป็นส่วนไหน คุณต้องแยกออก ส่วนไหนเป็นจิตแล้วจะทำกรรมนิยามทำให้มันเป็น
ครับ
อย่างนี้เกิดเวทนาอย่างนี้นี่ต่างหากที่ก็จะต้องรู้